สวัสดีค่ะทุกคนเคยคิดกันเล่นๆไหมคะว่าตอนแก่อยากใช้ชีวิตแบบไหนแบบสบายๆมีเงินเที่ยวหรือแบบต้องลุนทุกเดือนว่าจะพอใช้ไหมเชื่อว่าทุกคนก็อยาก,กเกษียณแบบแฮปปี้ใช่ไหมล่ะคะเคยสงสัยไหมคะว่าเราจะ,กะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่บางคนอาจจะบอกว่า 55, 60หหรือบางคนอาจจะอยากนั่งทำงานไปเรื่อยๆแต่ไม่ว่าเราจะอยาก,กเกษียณอายุเท่าไหร่ สิ่งที่สําคัญก็คือเราได้เตรียมค่าใช้ใจ่ายสําหรับช่วงเวลานั้นไว้เท่าไหร่กันนะสมมุตินะคะถ้าเราทํางานถึงอายุ60และอยากพักผ่อนสบายๆไปอีก25ปีจนถึงอายุ85ช่วงเวลาหลังเกษียณมีบรรนยาวนานเหมือนกันนะและถ้าเราอยากมีเงินใช้แบบสบายๆหลังเกษียณเดือนละ1,000 0บาทรู้ไหมคะว่า25ปีเนี่ยเราต้องเตรียมเงินทั้งหมดเท่าไหร่ หูคำตอบก็คือ3ล้านบาทโอ้โหเยอะเหมือนกันเนาะเห็นตัวเลขแล้วอย่าพึ่งท้อกันนะคะการวางแผนการเกษียณเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยยิ่งเริ่มเร็วก็ยิ่งดีมันมีตัวช่วยดีๆเยอะแยะเลยนะอย่างพวกแผนการออมหรือประกันชีวิตแบบบำนานที่ช่วยให้เราเก็บเงินก้อนนี้ได้จริง แถมบางทียังได้รับผลประโยชน์อื่นๆเพิ่มอีกด้วยแต่ไม่ต้องกังวลค่ะวันนี้เรามีตัวช่วยดีๆมาแนะนำนั่นก็คือไทยสมุดบำนาญ85ทับ6 0จ่ายเบีย้ยสั้นๆเพียง30ปีแต่คุ้มครองยาวนานถึงอายุ85ปีถ้าอายุ30ปีชำระเบีย้ยเพียง52,200บาทต่อปีหรือตกวันละประมาณ143บาทเท่านั้นเองรับเงินบำนาญแน่นอนรวมตลอดสัญญา 3ล้าน1นึ0 0บาทมากกว่าเงินที่เราจ่ายเบี้ยไปอีกนะคะยังสามารถนำเบี้ยไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยคุ้มค่าสุดๆไปเลยใช่ไหมคะเห็นไหมคะว่าการวางแผนเกษียณไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดที่จะช่วยให้คุณอุ่นใจมีเงินใช้สบายสบายในวัยเกษียณอย่างแน่นอนค่ะอย่ารอให้ถึงวันนั้นแล้วค่อยคิดนะคะเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้เพื่อชีวิตหลังเกษียณที่มีความสุขและมั่นคงค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย